อ่าตอนนี้มีมีของมาส่งพ่อมหาจำเริญด้วยนะครับ เป็นของไข่เนาะ
แม่พันนีครับ
ของคุณแม่พันนีเป็นอะไรครับวันนี้
แคนตาลูปถุงใหญ่สาม
โอ้โหเป็น
แล้วก็กล้วยสี่ครับ
เป็นแคนทะลุ
แคนตาลูปครับ
โอ้แคนทะลุ นะครับพูดสนุกสนานกันไปเนาะคน ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเอาแบบสบายสบาย สบายใจสบายใจนะครับนี่ คุณแม่พันนีมาแล้วจ้า เป็นแคนตาลูปนะครับสองถุงใหญ่นะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับให้อาหารช้างขอให้มีพละกำลังเหมือนพญาช้างเด้อ ให้มีความ อุดมสมบูรณ์เหมือนพ่อมหาจำเริญตูลูของเรานะครับ ขำตามีความสุขครับคุณพนิดา คุณเหมียวเหมียวบอกว่าฮิฮิเพลงปู วนแท้โอ้โอ้มวนแท้เนาะอยากเขินแล้วว่าสั้น คุณเฟิร์นก็สวัสดีครับคุณพระเรงหนุ่มเหมาสาวสำลีค่ะคุณปอฮิฮิฮิ คุณนิวนิวคุณตาฮ่าฮ่า นะครับคุณเฟิร์นก็ขำมีแต่คนขำเลยตอนนี้คุณบอกคุณปู่บอกว่า จะเล่าพี่ตูครับจะเล่าเรื่องพี่ตูครับได้นะครับคุณปู่นี่สุดยอดเจ้าคารมค่ะโหไม่หรอกจ้า นี่นะครับสวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะครับคุณสติสวัสดีครับคุณปู่และสวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ คุณปู่ร้ายวันนี้ปู่ดีดีปู่ดีดีฮ่าฮ่าคุณไปกินกาแฟดำสองแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ คุณประทีปโอนห้าร้อย โอนมาไว้งวดหน้าใช่ไหมครับ เพราะว่าพอดีหมดเมื่อกี้หมดนะครับโอนมา pre-order ไว้เลยใช่ไหมสวัสดีครับน้องสตรี คุณสุไรนะครับคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นสวัสดีคุณประทีปคุณตาซีสวัสดีครับพี่เฟิร์นแม่นวลน้อยนะครับแม่นวลน้อยนี่ก็เจ้าเก่าขาประจำนะครับคุณสุธิดา อย่าเขิน โอนมาแล้วใช่ไหมครับคุณประทีปพอดีเมื่อกี้ว่าจะปิดตลาดให้แต่พอดีหมดก่อน pre-order ไว้ใช่ไหมครับถ้า pre-order ไว้ก็จะได้ลงไว้เลย เออรวบรวมที่เขาส่งไอ้ค่าน้ำค่าอะไรให้ หน่อยเรื่องรถจากเงินเกิน ก็วันก่อนดี วันแรก ฮะ มันก็ต้องเก็บไว้หาดีๆเก็บไว้นี่ ก็เตรียมจัดเลย วันแรกนี่วันที่สอง มีวันที่สองวันที่สาม มีอยู่คุณอาอะไรเนาะเขาจัดไว้ให้ คุณน้องอันคุณนุนุนุนันนั่นแหละจัดเนาะ แล้วก็มีหนูบัวเบียด้วยสวัสดีครับคุณเฟิร์นและพ่อพ่อแม่แม่เนาะ เอาวันนี้คงจะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวปู่จะต้องไปหาพ่อเสกก่อน นะครับเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อเสกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นมากแกพ่อเสกอารมณ์เสียอีก ขอบพระคุณนะครับคุณแม
ครับผม่
คุณแม่อะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้
คุณแม่พันนีครับ
คุณแม่พานีนะครับนี่พอดีกำลังไลฟ์อยู่พอดีเลยขอบคุณมากมายนะครับที่ส่งจะตะลุกแล้วก็มีอะไรกล้วยด้วยใช่ไหม
ครับกล้วยสี่ถุงครับ
กล้วยสี่ถุงนะครับแล้วก็ แคนตาลูป
แคนตาลูปสามถุงใหญ่
สาม สามถุงใหญ่นะครับขอบคุณมากมายนะคร
ขอบคุณคุณแม่พันนีครับผมที่ตามแคนตาลูปสามถุงใหญ่แล้วก็กล้วยสามถุงครับผม
ั บ ขอให้มีพละกำลังเหมือนพญาช้างสารเด้
คุณตูลูนะครับผมตัว
อเลี้ยงช้างก็ขอให้ มีโชคใหญ่เท่าช้างนะครับวันที่สิบห้านะครับจะ
ขอบคุณแม่พันนีมากๆครับผม
น่าจะลองเสี่ยงโชคดูเนาะวันที่สิบห้าจะลองเสี่ยงโชคดูนะครับ นี่คุณประทีปบอกว่า ไม่ค่อยทันไลฟ์เลย pre-order ไว้เลยห้าร้อยนะครับห้าร้อยเด้อขอบคุณมากมายนะครับ
สวัสดีครับลงออเดอร์แล้วนะครับ
คลิปนี้ก็คงจะ
เสียงปู่ใช่ครับผมอันนี้ครับ
พอสมควรเนาะ ชั่วโมงครึ่งกว่านะครับชั่วโมงครึ่งกว่า
นี่ครับลงออเดอร์เรียบร้อยครับผม
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากมายนะครับขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคน
นะครับผม ลงออเดอร์ให้เรียบร้อยครับสามถุงแคนตาลูปถุงใหญ่แล้วก็กล้วยสี่ถุงนะครับผมลงให้เรียบร้อยนะครับผม
ขอบพระคุณทุกทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายแล้วก็เข้ามาสนับสนุนนะครับ
อันนี้คุณปู่นะครับอ้าวขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมาดแม้นว่าจะเดินทางไปหนตำบลใดนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้กุศลผลบุญหนุนนำให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีคร
ครับ ขอบคุณคัรับคุณปู่ครับขอบคุณครับกลับก่อนครับผมครับขัอบครับกลับแล้วครับครับ
บ คร บเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมส่งออเดอร์ต่อครับผม